ครับกลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการกับช่วง Open Box ครับแน่นอนครับเป็นประจำที่เราจะมาเปิดกล่องอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีต่างๆนะครับหรือแอปพลิเคชันซึ่งวันนี้แน่นอนเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยต้องเป็นอุปกรณ์แน่นอนครับซึ่งต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเราก็เปิดกล่องเกี่ยวกับกล้องติดรถยนต์ไปแล้วนะครับวันนี้ก็มีกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่มาอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มาเปิดกล่องจากอีกค่ายนะครับชื่อว่า Dcam เนี่ยรุ่นใหม่ของเขาคือชื่อว่า D2 นะครับซึ่งเป็นกล้องติดรถยนต์ที่ราคาย่อมเยานะครับแต่ความสามารถก็ไม่ย่อมเยาเลยครับความสามารถก็ใช้ได้พอตัวเลยฮะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับความละเอียดของกล้องอยู่ที่ Full High Def และสามารถถ่ายภาพนะครับสูงสุดนะครับเป็นภาพนิ่งในถึง 12 ล้านพิกเซลนะครับผมก็เลยจะมาแนะนำว่ากล้องตัวนี้เป็นยังไงบ้างมาเปิดกล่องพร้อมกันเลยดีกว่าครับเริ่มเปิดเลยดีกว่าครับเปิดกล่องปุ๊บนะครับเราจะเจออะไรเราก็เจอกล่องนะฮะพอเราเปิดมาปุ๊บก็เจอในส่วนของใบรับประกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสายซึ่งความยาวถึง 3.5 เมตรเลยนะครับก็เหมาะกับการติดตั้งในรถยนต์ด้วยนะครับอีกอันก็คือตัวแน่นอนครับที่ติดกระจกนะครับเพราะว่าต้องใช้ในส่วนของการติดหน้ารถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายเคเบิลนะครับในส่วนของ USB นะครับเวลาเราโอนถ่ายข้อมูลได้นะครับแล้วก็คู่มือ ซึ่งดูคู่มือครับมีคู่มือมานะครับซึ่งข้างในนั้นก็เป็นภาษาจีนก่อนเลยฮะแล้วก็มีภาษาอังกฤษนะครับเราก็ฝึกฝนภาษาจีนกับภาษาอังกฤษไปในตัวพร้อมกันนะฮะแต่จริงๆติดตั้งง่ายๆครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็คือตัวกล้องเนี่ยมีเมนูภาษาไทยอยู่แล้วนะครับมาดูในส่วนของตัวกล้องดีกว่าครับด้านหน้าตรงนี้เป็นโลหะนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับดูจับแล้วก็แข็งแรงดีนะครับและส่วนของเลนส์นะครับเป็นเลนส์แบบ 6 ชิ้นเลนส์นะครับในส่วนของเลนส์เนี่ยนะครับก็เป็นแบบ CMOS นะครับสามารถซูมได้ 4 ระดับนะครับมาพร้อมกับชุดอินฟราเรด3ดวงนะฮะก็เวลาถ่ายกลางคืนเนี่ยก็ถือว่าความสว่างแน่นอนนะครับระดับหนึ่งมาในส่วนของตัวข้างบนนะครับเมนูนะครับก็จะมีเมนูปุ่มเปิดนะครับสามารถเปิดได้เวลาเราเปิดก็คือตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าต้องจริงๆแล้วต้องต่อกับในรถนะครับถึงจะดีกว่านะครับพอเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นเนี่ยฮะ ของเขาเลย Dcam นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Micro USB นะครับเวลาต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับตัวในส่วนของตัว AV นะครับเวลาเราต่อกับเรื่องของเสียงนะครับเรื่องของสายต่อพ่วงขึ้นมาแต่ตัวนี้ไม่ได้ให้มานะฮะในส่วนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือสามารถต่อในส่วนของ HDMI ให้ได้นะครับก็สามารถต่อทีวีได้เลยอีกอันนึงก็คือ Memory ครับสำคัญเลยครับสามารถ support Micro SD ได้นะครับตัวนี้สูงสุดถึง 64 กิกนะครับโดยทั่วไปกล้องเนี่ยจะได้แค่ 32 นะครับตัวนี้ให้ 64 ก็สามารถบันทึกได้นานกว่านะครับตั้งช่วงเวลาได้นะครับก็หมายความว่าแต่เป็นวิดีโอแบบวนลูปนะฮะก็หมายความว่าเวลาเราบันทึกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย Memory เต็มก็จะลบไปทันทีนะครับ มาในส่วนของตัวนี้ครับสำคัญเลยครับรีเซ็ตไปตรงตั้งค่าไว้เกิดตั้งผิดตั้งถูกกดรีเซ็ตซะนะครับก็คืนค่ามาใหม่นะครับ มาดูในปุ่มเมนูต่างๆนะครับเมนูก็จะมีเมนูด้านข้างนะครับกดง่ายๆนะครับซึ่งเมนูตัวนี้จริงๆต้องบอกเป็นภาษาไทยนะครับเราสามารถได้ และอีกอันก็คือปุ่ม Record ครับอันนี้สำคัญตรงที่ว่าปุ่ม Record ตัวนี้นะครับมันมีชื่อว่าฟังก์ชันอีกอันหนึ่งก็คือ SOS Recording นะครับเวลากรณีที่เกิดแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับเกิด รถตัดหน้าหรืออะไรตกใจปุ๊บกดตรงนี้เลยครับมันจะ record ไว้ record ไว้เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อไฟล์ที่เรา record เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกแล้วว่าวน loop มันจะไม่ถูกลบไปทำให้เรามั่นใจเวลาเกิดลืมเผลอเลอไปมันก็สามารถนำไฟล์ตัวนี้มาเปิดดูได้เลยทันทีนะครับเอาละมาดูในส่วนของฟังก์ชันกันดีกว่าฟังก์ชันของเขามีอะไรบ้างนะครับฟังก์ชันแรกก็คือในเรื่องของแน่นอนครับการบันทึกวิดีโอซึ่งกล้องตรงนี้นะครับสามารถบันทึกวิดีโอได้แน่นอนครับตัวนี้สามารถบันทึกแบบ Full HD ได้ซึ่งได้ความละเอียดในส่วนของ 1920 x 1080 นะครับแต่ได้ 30 frame rate นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนอกจากนั้นก็คือตัว 720p หรือ 1280 x 720 นะครับได้ 60 frame rate นะครับและในส่วนของการถ่ายภาพนิ่งอ้าวตัวนี้สามารถถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยนะครับถ่ายได้ความละเอียดสูงสุด 12 ล้านพิกเซลนะครับ8 ล้าน 5 ล้าน แล้วก็ 3 ล้าน แต่ว่าคงไม่ค่อยมีใครเอาไปถ่ายเนาะแต่ก็อาจจะมีบ้างนะครับต่อมาก็คือในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันสำคัญสำคัญของเจ้าตัวในส่วนของการใช้กล้องติดรถยนต์มีแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น G sensor แน่นอนครับเวลาเกิดรถสั่นสะเทือนมีแน่นอนนะครับต่อมาก็คือในส่วนของอะไรครับในส่วนของ motion detection นะครับตัวนี้ก็คือมีเหมือนกันการจับการเคลื่อนไหวหน้ารถนะครับแต่ที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนของตัวนี้ก็คือ WDR ตัวนี้มีประโยชน์ยังไง WDR เนี่ยมีบางกล้องก็มีบางกล้องก็ไม่มีนะครับเป็นการสามารถถ่ายวิดีโอในที่ที่มีแสงน้อยนะครับหรือย้อนแสงได้ตัวนี้จะช่วยเคลียร์เรียกว่าภาพให้ดีขึ้นนะครับความสว่างมากขึ้นอย่างเช่นเราขับรถไปทางไกลต่างจังหวัดบางทีไม่มีแสงไฟถูกไหมครับตัวนี้ก็จะช่วยทำให้การบันทึกภาพนี้สว่างมากขึ้นหรือเราไปขับรถไปที่มืดที่มีความสว่างน้อยก็มีผลแน่นอนครับสามารถทำให้ตัวนี้บันทึกในที่พื้นที่ที่มีความสว่างน้อยๆได้ดีมากเลยนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งครับฟังก์ชันสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คือ parking mode นะครับกรณีที่จอดรถไว้เนี่ยกล้องจะทำงาน บันทึกภาพไว้ก่อนที่ในส่วนของจะปิดเครื่องหรือดับเครื่องนะครับแล้วเราสามารถตั้งเวลาได้ว่าต้องการให้ parking เนี่ยเวลาเราบันทึกวิดีโอขนาดไหนซึ่งตัวนี้ต้องอยู่ที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับเพราะแบตเตอรี่ตอนนั้นเหลือประมาณปริมาณเท่าไหร่มันถึงจะบันทึกได้เท่านั้นนะครับตัวนี้มีแบตเตอรี่อยู่ที่110มิลลิแอมป์นะครับก็สามารถบันทึกได้ระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับกล้องติดรถยนต์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเดินทางเหมือนกันเป็นเพื่อนคู่ใจนะครับแล้วก็ Dcam D2 เนี่ยมีเทคโนโลยีต่างๆที่เหมาะกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางไกลทางใกล้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็เข้าไปดูเว็บไซต์ของเขานะครับ และนี่ก็คือในส่วนของรายการ Ad Inbox นะครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีนะครับเรามีทั้งข่าวสารไอทีและก็อุปกรณ์ไอทีดีๆนะครับมาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับพบกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาเดิมครับ 3:45 ถึง 4 ทุ่มนะครับทางช่อง MCOT Family นะครับหมายเลข 14 ระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข 24 นะครับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ